นะคะ เป็น วัชพืชที่เกิดเองค่ะ เพื่อนๆ ในน้ำเขาก็จะจะแตกค่ะ เสียงแปะแปะแปะค่ะ ตอนเด็กๆเนาะ ตอนนี้ เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยไหมคะ ต้อยติ่ง สวยมากเลยค่ะ พ่วง ช่อมะเขือ คล้ายๆช่อมะเขือ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เป็นวัชพืชชนิดหนึ่ง ที่ขึ้นตาม หลดแล้วนะคะ ค่ะ เดินสวัสดีค่ะ พามาดู ต้อยติ่ง ต้อยติ่งค่ะ ไหน ขอบคุณนะคะที่รับชมต้อยติ่งสวัสดีค่ะ เนี่ยพรุ่งนี้เราจะบานเตรียมบานพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้า ตามสวนเนาะตามสวน เขาชื่อว่าต้อยติ่งนะคะต้อยติ่ง สวยไหมคะเพื่อนๆสวยแต่บอบบางค่ะ พอสายๆหน่อยก็ ตามสวนเนาะตามสวน เขาชื่อว่าต้อยติ่งนะคะ ต้อยติ่ง สวยไหมคะเพื่อนๆสวยแต่บอบบางค่ะ พอสายๆหน่อยก็ใส ขอบคุณนะคะที่รับชมต้อยติ่งสวัสดีค่ะที่จะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆไม่ได้ค่ะ ต้อยติ่งนะคะเพื่อนๆตอนเด็กๆน่ะ อ่าเพื่อนๆเคย ขอบคุณนะคะที่รับชมต้อยติ่งสวัสดีค่ะ เนี่ยพรุ่งนี้เราจะบานเตรียมบานพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้า ต้อยติ่ง สวยไหมคะเพื่อนๆสวยแต่บอบบางค่ะ พอสายๆหน่อยก็ อากาศบริสุทธิ์เช้าๆ ก็มาเจอต้อยติ่งพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ พามาดู ต้อยติ่ง ต้อยติ่งค่ะ ความสวยความงามของธรรมชาติค่ะ หาได้ใกล้ๆตัวค่ะเพื่อนๆหาได้ใกล้ แต่สวย สู้ต้อยติ่งไม่ได้ค่ะต้อยติ่งสวยกว่าเด็กจะสนุกสนานค่ะ วันนี้เอา ต้อยติ่งต้อยติ่งมาให้เพื่อนๆฟังเอ้ยเพื่อนๆดู แล้วก็ เอาเม็ดแก่ๆอย่างนี้ลงไปใน แต่สวย สู้ต้อยติ่งไม่ได้ค่ะต้อยติ่งสวยม่วง ช่อมะเขือ คล้ายๆช่อมะเขือ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ตามสวนเนาะตามสวน เขาชื่อว่าต้อยติ่งนะคะ แล้วก็ เอาเม็ดแก่ๆอย่างนี้ลงไปใน สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพบกันมาหลดแล้วนะคะ ค่ะ เดินหลดแล้วนะคะ ค่ะ เดินนะคะ เป็น วัชพืชที่เกิดเองค่ะ เพื่อนๆ เม็ดแก่ๆแบบแบบนี้นะคะเพื่อนๆแบบนี้ แล้วก็ ตักน้ำใส่ขันมานะคะ สวยไหมคะ ต้อยติ่งนะคะ เอาต้อยติ่งมาฝากเพื่อนๆจ้าอากาศบริสุทธิ์เช้าๆ ก็มาเจอต้อยติ่งพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชมต้อยติ่งสวัสดีค่ะ แล้วก็ เอาเม็ดแก่ๆอย่างนี้ลงไปใน แต่สวย สู้ต้อยติ่งไม่ได้ค่ะต้อยติ่งสวยกว่าอากาศบริสุทธิ์เช้าๆ ก็มาเจอต้อยติ่งพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ อันนี้บานหมด อันบานหมดเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ต้นเนี้ย ต้นนี้บานหมดแล้ว ไม่มี ไม่มีตูม เป็นวัชพืชชนิดหนึ่ง ที่ขึ้นตาม ที่จะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆไม่ได้ค่ะ ต้อยติ่งนะคะเพื่อนๆ ตอนเด็กๆน่ะ อ่า เพื่อนๆเคย ถ้าเขาออกช่ออย่างเงี้ยจะแลดูสวย นี่กำลัง อันนี้ยังไม่บาน พรุ่งนี้น่าจะบานหลดแล้วนะคะ ค่ะ เดิน เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยไหมคะ ต้อยติ่ง สวยมากเลยค่ะ ว้า ต้อยติ่งสวยมากค่ะ สีม่วงอ่อนนะคะเพื่อนๆ สีม่วงดอกมะเอยสีม่วงในน้ำเขาก็จะจะแตกค่ะ เสียงแปะ แปะ แปะค่ะ ตอนเด็กๆเนาะ ตอนนี้ ตามสวนเนาะ ตามสวน เขาชื่อว่าต้อยติ่งนะคะ นะคะ เป็นวัชพืชที่เกิดเองค่ะ เพื่อนๆ ที่จะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆไม่ได้ค่ะ ต้อยติ่งนะคะเพื่อนๆ ตอนเด็กๆน่ะ อ่า เพื่อนๆเคย เป็นวัชพืชชนิดหนึ่ง ที่ขึ้นตาม ใกล้ตัวนะคะ และมีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นวัชพืชเหมือนกันนะ แต่ว่าก็สวยค่ะ แต่ไม่รู้จักชื่อค่ะ อันนี้บานหมด อันบานหมดเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ต้นนี้ ต้นนี้บานหมดแล้ว ไม่มี ไม่มีตูม มาดูนะ นี่ค่ะ นี่ก็สวยใกล้ตัวนะคะ และมีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นวัชพืชเหมือนกันนะ แต่ว่าก็สวยค่ะ แต่ไม่รู้จักชื่อค่ะ ความสวยความงามของธรรมชาติค่ะ หาได้ใกล้ๆตัวค่ะเพื่อนๆ หาได้ใกล้ แต่สวย สู้ต้อยติ่งไม่ได้ค่ะต้อยติ่งสวยกว่าในน้ำเขาก็จะจะแตกค่ะเสียงแปะแปะแปะค่ะ ตอนเด็กๆเนาะ ตอนนี้ แต่สวย สู้ต้อยติ่งไม่ได้ค่ะต้อยติ่งสวยใกล้ตัวนะคะ และมี อีกอย่างหนึ่งก็เป็นวัชพืชเหมือนกันนะแต่ว่าก็สวยค่ะแต่ไม่รู้จักชื่อค่ะเด็กจะสนุกสนานค่ะ วันนี้เอา ต้อยติ่งต้อยติ่งมาให้เพื่อนๆฟังเอ้ยเพื่อนๆดู เดินมาเลี้ยงไก่ก็เลยอ่าเดินออกมา รับลม รับสูดอากาศเย็นๆอ่าวันนี้ ตอนเด็กๆ ถ้าใคร เป็นชาวสวน ชาวสวนชาวนาดูนะ นี่ค่ะ นี่ ก็สวยที่จะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆไม่ได้ค่ะ